ทักษะการตรวจดู คลำ เคาะ ฟัง ขั้นตอนก่อนตรวจร่างกาย อธิบายวัตถุประสงค์การตรวจให้ผู้ป่วยได้รับทราบ จัดเตรียมอุปกรณ์และล้างมือให้สะอาด จัดท่าให้เหมาะสมและเปิดเผยในส่วนที่จำเป็นต้องตรวจเท่านั้น และขออนุญาตผู้ป่วยก่อนตรวจ ขั้นตอนที่ 1 การดู การดูเป็นการดูสัดส่วนต่างๆของร่างกาย อวัยวะของผู้ป่วย ซึ่งดูด้วยตาเปล่า หรือดูด้วยอุปกรณ์ การดูผม ดูสีผม ปริมาณผม หรือรอยโรคของผม ดูหู ดูสี หรือการบวมแดง หรือดูว่ามีก้อนอะไรไหม การดูตา ดูส่วนของเยื่อบุตาว่ามีภาวะซีดไหม และดูหนังตา การดูตา ดูส่วนของ pupil โดยการใช้ไฟฉายในการส่องดูเลนส์ของตา การดูจมูก ดูถึงการบวมแดงของรูจมูก การดูปาก ดูภายในปาก ฟัน แผล หรือดูลิ้น ว่ามีแผลอะไรเกิดขึ้น มีการบวมแดงหรือไม่ การดูคอ ดูสี การบวมแดงของคอ การดูผิวหนัง ดูถึงรอยโรค รอยแตก สีผิว หรือแผลเป็น การดูเล็บหรือดูนิ้วมือ เป็นการดูว่ามีการบวมแดงไหม หรือมีการติดเชื้อราไหม หรือดูโครงสร้างของร่างกาย ไหล่ balance สมมาตรหรือไม่ หรือดูสะโพกมีความสมมาตรไหม ขั้นตอนต่อไปเป็นการคลำ การคลำคือการคลำดูก้อนหรือความผิดปกติที่เกิดขึ้น การคลำคอ คลำว่ามีก้อนอะไรไหม หรือถ้ามี มีขนาดเท่าไหร่ ซึ่งการคลำคอจะมีการคลำไทรอยด์ร่วมด้วย การคลำท้องเป็นการตรวจดูความผิดปกติในช่องท้อง การคลำแบ่งออกได้ 3 ประเภท 1. คลำตื้น คลำดูว่ามีความผิดปกติหรือมีก้อนอะไรไหม 2. คลำลึก การคลำลึกคือการกดลงไปลึกๆ โดยดูขอบเขตของก้อนหรืออวัยวะ 3. การใช้สองมือ โดยใช้ข้างที่ไม่ถนัดลงก่อน และใช้ข้างที่ถนัดกดลงเบาๆ เพื่อคลำ การตรวจโดยการเคาะมี 2 ประเภท 1. การเคาะโดยตรง การเคาะโดยตรงคือการเคาะโดยที่ไม่ต้องผ่านสิ่งสัมผัส คือการเคาะไซนัส 2. การเคาะโดยผ่านสิ่งสัมผัส คือการเคาะปอดหรือไต โดยเอามือวางลงก่อนและใช้มืออีกข้างเคาะ ต่อไปเป็นการตรวจร่างกายโดยการฟัง เป็นการใช้อุปกรณ์สเต็ปโตสโคปเพื่อฟังเสียงหัวใจหรือฟังเสียงของปอด เมื่อตรวจเสร็จแล้ว ขอบคุณคนไข้และเชิญคนไข้ออกจากห้องได้ค่ะ